ไซสนะแก้วพิมพาหรือเสียลบมหาเศรษฐีนักค้ายาเสพติดข้ามชาติและไฮโซชื่อดังของประเทศลาวถูกจับคาสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา จากการสืบสวนของตำรวจปสพบไซสนะเข้าสู่วงการค้ายาเสพติดได้เพียง หก ปีมีเครือข่ายเชื่อมโยงในหลายประเทศและอาจไปไกลถึงออสเตรเลีย มีคนเดินเข้าสู่วงการและเครือข่ายของไซสนะมากกว่า หนึ่งพัน คน การจับกุมเป็นความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานปราบปรามยาเสพติด ห้า ประเทศที่ต้องการกำจัดและทำลายเครือข่ายยาเสพติดกลุ่มนี้ชนิดขุดรากถอนโคน นานกว่า สอง ปีที่เจ้าหน้าที่ทั้ง ห้า ประเทศประสานและแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างลับๆทั้งแหล่งผลิตเครือข่ายเส้นทางขนยาแหล่งฟอกเงินรวมถึงบุคคลที่ให้การช่วยเหลือนำเข้าและส่งออกยาในภูมิภาคอาเซียน ไซสนะคนธรรมดาที่เริ่มต้นเข้าสู่ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างโรงเลื่อยและธุรกิจส่งออกร่ำรวยขึ้นชั้นมหาเศรษฐีได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปี ผู้คนสามล้านคนในประเทศลาวต่างรู้จักไซสนะหรือเสียลบมหาเศรษฐีนำเข้าซุปเปอร์คาร์มีความสัมพันธ์กับชนชั้นสูงรวมถึงข้าราชการและนักการเมืองของลาวอย่างเปิดเผย
ที่เราทำลายเครือข่ายไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ เล่าตาแล้วก็ของไซสนะนะครับตรงนี้
การจับกุมไซสนะนำไปสู่การจับกุมเครือข่ายในหลายประเทศทั้งไทยลาวมาเลเซียโดยเฉพาะในประเทศไทยในรอบสองปีที่ผ่านมาเครือข่ายของไซสนะถูกจับได้มากกว่า สามสิบ คน ข้อมูลทางด้านเทคนิคส่งตรงถึงตัวไซสนะแทบทั้งหมดคนไทยโดนโทษประหารแล้ว สิบห้า คนจำคุกตลอดชีวิต ยี่สิบ คนเช่นเดียวกับในประเทศลาวพบบุคคลที่เกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับเครือข่ายค้ายาเสพติดของไซสนะมากกว่า สามร้อย คนอายัดรถหรูได้กว่า ห้าพัน คันในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา แหล่งยาของไซสนะอยู่ในรัฐฉานก่อนข้ามแม่น้ำโขงเข้าสู่ประเทศลาวต่อเข้าภาคอีสานของไทยสู่ภาคกลางลงใต้และต่อไปยังประเทศมาเลเซียสิงคโปร์และอาจไปไกลมากกว่านั้นมีเงินสดหมุนเวียนนับแสนล้านบาท เวลาไม่ถึงเดือนของการจับกุมไซสนะปสสามารถขยายผลจับกุมนักค้ายาเสพติดและขบวนการฟอกเงินยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินในเครือข่ายของไซสนะในประเทศไทยได้หลายราย
ตำรวจภูธรภาคต่างๆที่จับเครือข่ายของพวกนี้ได้เชื่อมโยงกับ
ผู้บัญชาการปสระบุปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี
ผู้ต้องหาที่เราจับวันนี้ เพราะฉะนั้นเราออกหมายจับเขาจับตามหมายจับนะครับ
หกสิบทับสามที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่เกินหนึ่งเดือนข้างหน้านี้
พร้อมที่จะยึดทรัพย์ตรวจสอบทรัพย์ทั้งหมด
เป็นปฏิบัติการใหญ่อีกครั้งที่อาจทำให้คนไทยถึงขั้นร้องไห้เพราะบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายไซสนะมีทั้งกลุ่มไฮโซดารานักร้องนักแสดงนายแบบนางแบบรวมถึงข้าราชการทั้งตำรวจทหารและฝ่ายปกครองซึ่งเป็นบุคคลมีหน้ามีตาทางสังคมแทบทั้งสิ้นทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน